มีใครเคยล้างหัวฉีดบ้างไหมครับ ถ้าหัวฉีดของรถเริ่มตัน จะทำให้รถอืด เร่งไม่ขึ้น กินน้ำมัน เครื่องสั่น แถมยังทำให้เกิดควันดำอีกด้วย สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ใช้รถกระบะสายซิ่ง วิ่งไกล ใช้งานหนัก มีใครเคยล้างหัวฉีดบ้างไหมครับ ถ้าหัวฉีดของรถเริ่มตัน จะทำให้รถอืด เร่งไม่ขึ้น กินน้ำมัน เครื่องสั่น แถมยังทำให้เกิดควันดำอีกด้วย หากเอารถไปล้างหัวฉีดที่ร้าน ก็หลายพันแน่นอน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการล้างหัวฉีด แบบต่อตรงสำหรับรถยนต์ดีเซลกันนะครับ วิธีนี้ไม่ต้องถอดหัวฉีดให้เปลืองแรงสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะมีสายน้ำมัน กองน้ำมันเชื้อเพลิง และกระบอกใส่น้ำมัน หรือขวดน้ำก็ได้ ขั้นตอนแรกก็ให้เรานำสายน้ำมันที่เราเตรียมไว้มาเสียบกับกองน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้สังเกตสายน้ำมันที่เข้าเครื่องยนต์จะมีสายน้ำมันไหลกลับ และสายน้ำมันเข้า ซึ่งสายน้ำมันเข้าจะเชื่อมต่อไปที่กองดีเซล ให้เรานำสายที่ต่อเข้ากองน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเตรียมไว้มาเสียบเข้าแทนสายน้ำมันเข้าเลยนะครับ ส่วนที่เตรียมไว้อีกเส้นมาเสียบเข้าท่อน้ำมันไหลกลับ จากนั้นก็ให้เรานำกระบอกใส่น้ำมัน หรือขวดน้ำที่เราเตรียมไว้ มาเทน้ำยาใส่ลงไป ซึ่งน้ำยาที่เราจะใช้จะเป็น Liqui Moly Diesel Purge น้ำยาล้างหัวฉีดสำหรับรถยนต์ดีเซลกระป๋องนี้ แล้วนำสายมาเชื่อมต่อที่กระบอก หรือหย่อนลงไปที่ขวดได้เลย จากนั้นก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่อง เราก็ต้องมาดูว่ารถเรามีปั๊มติ๊กหรือไม่ หากมีต้องถอดฟิวส์ปั๊มติ๊กออกก่อนนะครับ ซึ่งรถแต่ละรุ่นจะอยู่คนละจุดกัน แต่ถ้าหากหาไม่เจอ ก็นำท่อน้ำมันเข้าของรถต่อเข้ากับท่อน้ำมันไหลกลับได้เลยครับ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้จนกว่าน้ำยาที่เราใส่ไว้ใกล้จะหมดกระป๋อง แล้วก็ดับเครื่อง แล้วถอดสายน้ำมันที่เราต่อตรงไว้ออก แล้วเสียบสายน้ำมันเดิมกลับเข้าที่ แค่นี้การล้างหัวฉีดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถจะมีอัตราเร่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์จะนิ่งขึ้น ควันดำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ข้อดีของการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงก็คือ ห้องเผาไหม้จะสะอาดไปด้วย หากใครอยากล้างหัวฉีดแบบต่อตรง แต่ไม่อยากทำเอง สามารถมาใช้บริการที่ร้านได้นะครับ หรือสามารถสั่งซื้อน้ำยาล้างหัวฉีด Liqui Moly Diesel Purge ไปเติมลงในถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะครับ